ผ่านมาครึ่งวันแล้วใครที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านี่อย่าลืมนะเดี๋ยวดูห้องข่าวภาคเที่ยงเสร็จยังพอมีเวลาไปทันอยู่นะ
ค่ะ ถึง 5 โมงเย็นนะคะย้ำกันต้องรีบไปค่ะหากว่าคุณมีการลงทะเบียนเอาไว้ว่าคุณตั้งใจอยากจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
ครับ ใช่ครับเห็นบอกว่าบรรยากาศทั่วประเทศเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวคนเหมือนจะตื่นตัวนะครับคุณสจี
ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์กันเยอะนะโดยเฉพาะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างที่ ลงทะเบียนไว้เป็นอันดับ2ของกรุงเทพก็คือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยเห็นบอกว่าบรรยากาศคนไปรอเข้าคิวตั้งแต่ช่วงเช้า
อืม
จนถึงขณะนี้ผ่านมาครึ่งวันบรรยากาศเป็นยังไงติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ทีมข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์นะครับการเลือกตั้ง ล่วงหน้านะครับนอกเขตเลือกตั้งนะครับตอนนี้ทีมข่าวของเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยบรรยากาศคึกคักนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาเปิดหีบที่ผ่านมา 8 นาฬิกานะครับก็จะมีบรรดาประชาชนนะครับทั่วไปนะครับรวมถึงหนุ่มสาววัยทำงานคนรุ่นใหม่ที่เป็นวัยรุ่นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ หลั่งไหลเดินทางกันมาใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านะครับด้วย การประเมินด้วยสายตาแล้วก็การพูดคุยซักถามส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกือบ 90% นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับหลายคนเนี่ย เพิ่งจะเคยเลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะครับหลายคนเลือกตั้งเป็นครั้งที่2และเหตุผลนะครับที่บอกว่าลงทะเบียนใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าเนื่องจากว่า ไม่สะดวกในการเดินทางกลับภูมิลำเนาที่จะไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับแล้วก็ติดธุระติดภารกิจสำคัญในเรื่องของการเรียนการทำงานในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับจึงได้รักษาสิทธิของตัวเองในการลงทะเบียนนะครับใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้ากันวันนี้ครับ
ก็ถ้าอยากให้บ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมถึงแม้ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็รบกวนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ทั่วๆกันนะครับเพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับ
ค่ะก็อยากให้คนไทยนะคะมาใช้สิทธิ์มา ออกร่วมกันออกเสียงค่ะ เพราะว่าจะได้อยากเห็น ที่แบบว่าอะไรใหม่ๆ
อย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับเหตุการณ์โดยรวมโดยทั่วไปเนี่ยยังถือว่าเป็นปกตินะครับไม่มีความวุ่นวายหรือว่ามีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับซึ่งนะครับ ประชาชนนะครับผู้คนที่มาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยก็ฝากเชิญชวนนะครับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมาใช้สิทธิของตัวเองในการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วรวมถึงไปใช้สิทธิของตัวเองในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นการพัฒนาประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ซึ่งบอกว่าหน่วยเลือกตั้งตรงจุดที่ทีมข่าวของเรารายงานอยู่นี้เนี่ยเป็นอันดับ 2 ของกรุงเทพมหานครนะครับที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้นะครับของกรุงเทพมหานครโดยมีจำนวนตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 เนี่ยอยู่ที่ 51,719 คนนะครับเลือกตั้งประเทศไทยนะครับต้องออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับเลือกตั้ง69อนาคตเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยครับ
ขอบคุณคุณมณเฑียรนะครับแหมบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ